สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง พ่ออยากฝากพี่น้องมึงในท่านผู้ชม มารวมตัวรวมตัว หางเครื่องมาที่สบายใจพี่น้องเมื่อนี้บ่อยากพากเลย เดี๋ยวสิไปหาพี่ขุนกัน ท่านขุน
โสดนะพี่ โสดนะ
สด
มาเลยไอ้ลำยองมานี่ลำยองไปหาท่านขุน ท่านขุนอยู่ไหน
ท่านขุนไป ท่านขุนไปไหนท่านขุนอ่ะ
เอาตรงนี้อุ่นไว้ตรงนี้อุ่น
ตรงนี้เป็นที่อาหารนะพี่น้องเด้อมองอาหารนะพี่น้องเด้อ
ไหน
อันนี้เป็นของฝรั่ง
คุณอยู่มองไหน น้านางลูกน้านาง
วันนี้จะสวยมากเลย <laughs>
Scary. ดูดิลำยองดูลำยอง
บ้านพี่แก้วพี่น้องสวย แล้วก็สิประดับประดาด้วย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ขอบคุณพี่น้องทั้งหลาย เดี๋ยวสิเบิ่งได้พี่น้องนะ ข้างหลังนู้นน่ะ อันนี้ ประดับประดาแล้วเอามาตะบานเฮ้าพี่น้องเนี่ยประดับประดา
มียาดองเลย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแนวกินพี่น้องแต่ทางนี้ก็สิเป็นของ เราลาว ของเราลาว